แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอันนี้คือที่มาของ บุญ สัมหะหรือว่าบุญบาเบิกบ้านนะครับ
สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายมื้อนี้กะมีความภูมิใจนำเสนอในตอนบุญเบิกบ้านเด้อจ้ากะโดยตามปกติกะสิจัดขึ้นในเดือนเจ็ดก่อนที่สิลงไฮ่ลงนาเด้อจ้านี่กะเป็น บรรยากาศของบุญเบิกบ้าน ของชาวบ้านปะขาว นะคะ ค่ะบุญเบิกบ้านหรือว่าบุญชำหะ กะจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน และกะสิมีพิธีขับไล่สิ่งเสนียดจัญไรต่างๆที่เฮ็ดให้หมู่บ้านอ่าบ่อยู่เย็นเป็นสุข กับภัยร้ายของหมู่บ้านต่างๆก็เลยได้ จัดพิธีนี้ขึ้น อ่าเรียกว่าบุญชำระหรือบุญชำหะหรือบุญเบิกบ้าน ตอนนี้กะ ชาวบ้านกะกำลังทยอยมา เอากระทงหนางัวมาอ่า ร่วมกันอยู่ที่ ศาลากลางบ้าน
คือบ่ขาที่จมูกมาเนี่ย ว่าเอาคนเด้อ
ฮะ
แล้วครูมันมาหรอก
ยังยัง
คนได้หยาดน้ำคุณมาถาม
ยังยังยังพาได้เริ่มพิธีอยู่
บอก
ไปไหมเมื่อเอาไหม
ไปเอาขาที่จมูกก่อน
ค่ะกะตามความเชื่อนั่นกะถือว่าอ่าบุญชำหานี่กะสิซอยชำระสิ่งสกปรกอ่าสิ่งที่บ่ดีของครัวเรือนแล้วก็ชาวบ้านนะคะขับไล่เสนียดจัญไรออกจากหมู่บ้านก็เป็นการชำระภายนอกนะคะ และก็นอกจากนั้นก็มีการชำระภายในก็คือชำระกิเลสต่างๆซึ่งก็ได้ชำระคือกันนะคะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งกระทงหนังงัวที่เพิ่นเอาไปวางรวมกันเนาะ
ถึงบ้านบ้านแล้วนะครับนิมนต์พระทุกรูปเลยนะครับ
อ่านี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็กระทงหนังงัวเพิ่นก็ได้เอามาวางเรียงรายรวมกันไว้ อ่าเอาไว้เพื่อ รอเข้า พิธีสวด
ครับอ่ะช่วยมาเด้อมาเบิกขันมีหน้าพี่น้องพลหาบาทสิบบาทนะครับ ถวายเป็นปัจจัยเพิ่มเติมเอาไปเป็นกองนะครับ
อ่าตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็เริ่มใส่บาตรกันแล้วเด้อค่ะอีกสักครู่พระคุณเจ้าก็จะได้เดินทางมาถึงก็จะได้เริ่มพิธี อ่าทำบุญเบิกบ้านจ้า ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกำลังใส่บาตรกันนะคะ
ได้ พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันได้ทำบุญซำฮะบ้านหรือว่าบุญเบิกบ้านตามภาษาบ้านเฮาเว้า เออ ซึ่ง ก็ ชำระนี่ก็คือว่าเฮ็ดให้อยู่ดีไม่แห้งให้บ้านหมู่เฮา ให้ ปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บเออให้บ้านเฮาอยู่ดีไม่แห้ง เออ ปล่อยขาเนื้อขาปลาขาหมูอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในบ้านนี่ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านกำนันสิไปกำชับเลยแล้ว ว่าบ่ ให้ขัดสิขาก็ไปขายนอกบ้านได้อยู่ เออบ่ให้มาขายได้เฮือนได้สร้างใน หมู่บ้านนั่นอันนี้ก็อันนี้ว่าให้ฟัง เออมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาพร้อมญาติโยมก็ได้ มาประกอบคุณงามความดีเอ่อสร้างบารมีใส่เจ้าของเด้อสร้างให้เป็นมงคลแก่เจ้าของครอบครัวเฮา
พนมมือไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บาทมาเลยเออ เออมันก็จะได้กล่าวถวายสังฆทานบัดนี้กล่าวคำถวายภัตตาหาร เออ ก็ ก็ญาติโยมเฮาเด้อมันก็เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เอ่อญาติโยมเฮาก็ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา เอ่อที่เพิ่นได้ ตั้งพุทธศาสนามาก็ได้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ่อ หกสองพันหกสิบสี่ปีแล้วเฮาเป็นชาวพุทธเฮาก็ เมื่อถึงวันสำคัญวันวิสาขบูชามาครบรอบแล้ว เฮาในฐานะที่เป็นชาวพุทธเฮาก็ทำทำหน้าที่ของเฮาให้ดีตุสัพพมังคลัง ปันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาสุทิ ภาวันตุเต ยันโตโพธิยามุเล
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็
สักยานังอันทิวัตโนเอ
หลังจากที่สวดเสร็จแล้วพระเพิ่นก็จะ พรมน้ำมนต์นะคะ
วิชัยมัทวิโก
ขณะนี้พระคุณเจ้าก็กำลังพรมน้ำมนต์
อภิเทเก
ให้กับพ่อแม่พี่น้องให้กับชาวบ้านนะคะ
สัพพพุทธานังอา
ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดพิธี
ซื้อเกือบร้อยก็ใบสิบหาน
สวดชำระล้างหมู่บ้านแล้วนะคะ
ลอตเตอรี่
หลังจากนี้ก็จะเอากระทง ไป
ศูนย์
ไปทิ้ง อ่าไว้ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน แล้วแล้วพ่อเฒ่าบัดนี้ก็
ย้ายศพ เถอะ
ไปเอากระทงไผมันบัด
เพิ่นไปหา
แม่
มื้อนี้เป็นงานระลึก รำลึก ถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รักบ้านรักเมืองผีตาแหกผีไฮ่ผีนาแม่นบ่เด้เพิ่นว่า เป็นการชำระล้างก็คือการเบิกบ้านก็ดีแต่ว่าถืออีกแง่หนึ่งก็ให้ความเคารพบรรพบุรุษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผีตาแหกรักบ้านรักเมืองนั่นล่ะอันเดียวกัน ก็ บางบ้านเพิ่นก็ร่วมไปถึงการประเพณีขอฝนไปนำได้บุญเดือนเจ็ด สาธุสาธุ
อ่าก็จะเอากระทงไผมันไปถิ่มไว้ตีนบ้านทางทิศตะวันตกนะคะ